ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอยู่ที่ เอ่ออำเภอบางละมุงนะฮะจังหวัดชลบุรีครับผม ครับ วันนี้พอดีได้มีโอกาสมาดูรถรถไถฟอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสองเพลานะครับผม เป็นตัว เอ ที นะฮะ เอ ที หกหกหนึ่งศูนย์ สองเพลาคันหน้าคาโร่เกียร์กลางครับ เป็นรถออกห้างนะฮะ นะครับ เป็นรถออกห้างสภาพสวยเดิมนะฮะ เดี๋ยวจะพาชมรถพร้อมกันครับผมนะฮะ นี่ครับ นะฮะเจ้าของก็รักรถดีนะฮะก็แห้งๆดีครับ เครื่องแห้งเลยนะฮะ เครื่องแห้งก็มีรั่วซึมนิดหน่อยตรงคันหน้านะครับ นะครับ แล้วก็ใบดันสภาพแบบนี้ครับผม ใบดัน ใบดันไม่ค่อยสวยนะฮะ ครับ แต่อย่างอื่นก็สวยเลยนะครับ แห้ง สีนี้ลักษณะเหมือน เจ้าของเอาสเปรย์พ่นนะครับพ่นแล้วแปรงทาอะไรประมาณนี้ทับสีเดิมไว้นะครับ นะฮะ คันนี้เราได้ทำการตกลงซื้อขายไปแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวจะเขียนกลับวันนี้ครับโดยทีมงานซีดีโคราชนะครับผมท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ รอชมคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ ทำ คลิปการทดสอบให้ชมนะครับผมนะฮะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นปีถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะฮะ นะครับเพราะเป็นคานคาโร่ปั๊มลายนะครับผม นะฮะ คานหน้าคาโร่แปดน็อต ดุมเรียบครับ จะเป็นตัวใหม่ว่า คันนิวนะครับคันนิวจะเป็นตัวแรกนะถ้าเป็น เอ ที นะฮะ ตัวปีครับ อ๋อปีศูนย์หกนะครับผมนะฮะปีนี้ปีศูนย์หก เอ ที จะออกไล่ๆกับพวก ที เอส ก็ศูนย์กองใหญ่ครับ นี่ฮะ สียังเดิมๆนะสภาพเดิมนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับผม เจ้าของรักรถ นะครับ สีซิดๆก็เลย ทาทาเก็บงานไปประมาณนั้นนะครับผมแต่ติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่เลยครับนี่ครับผมนะ จึงจะบอกเดี๋ยวแห้งดีครับ เมื่อสักครู่ลองติดเครื่องแล้วลองขับแล้วนะครับ ก็ได้ครับผมใช้ได้ นะฮะ ก็เดี๋ยวยกกลับบ้านวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้วันที่สามนะครับผมสามมกราคม สองห้าหกห้าครับปีใหม่นะฮะเริ่มต้นปีใหม่ นะครับ พอดี ลูกค้าดูเราทาง YouTube นะฮะ นะครับพอทราบว่าเรารับซื้อรถไถฟอร์ดอยู่ก็โทรติดต่อหาเรานะครับ นะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ ได้ทำการซื้อขายกันนะครับผมนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะฮะท่านใดที่ต้องการขายรถไถฟอร์ดนะครับ สามารถโทร หาเราได้นะครับ ถ้า ราคาได้สภาพได้ เราก็จะ ได้ซื้อได้ขายกันครับผม นะฮะ เรารับซื้อทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าอยู่ตรงไหนของประเทศไทยครับ เราไปหมดนะครับ สำหรับคันนี้อำเภอบางละมุงครับผม จังหวัดชลบุรีนะฮะ นะครับ คันนี้จบแล้วนะครับผม เตรียมตัวเข็นกลับบ้านครับ เอ ที หกหกศูนย์ คาหน้าคาโลเกียร์กลางครับผม นะฮะ ครับสำหรับคันนี้นะครับผม ถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะ สนใจต้องการไปใช้งานต่อนะครับ นะครับผม ก็เดี๋ยววันสองวันนี้เราจะทำคลิปการทำงานให้ชม แล้วก็พร้อมแจ้งราคานะครับ คันนี้เอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะครับ นะทะเบียนพร้อม ครับทะเบียนพร้อมโอนนี่ฮะวันนี้เรามาดูรถจริงครับจะถ่ายให้ดู สวัสดีครับ ขับรถนี่เราจะไปดูเองทุกคันนะฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการขายก็โทรหาเราได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ